ลมฟ้าพยากรณ์กับกองบัญชาการกองทัพไทย สบายดีครับ นักรบสีน้ำเงินมาอาโลปูเป่าบอกข่าวพยากรณ์เด้อพี่น้องเด้อ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกว่าช่วงวันที่ 24 ฮอด 26 ธันวาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแฮงอีกระลอกหนึ่งครับ จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนเทิงและทะเลจีนใต้ ลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้ประเทศไทยตอนเทิงมีอากาศเย็นถึงหนาวครับ อุณหภูมิสิลดลง 1 ถึง 3 องศาเซลเซียส ในขณะที่ลมตะเวนตกในระดับบนเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางหม่องครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแฮงขึ้น เฮ็ดให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแฮงครับ โดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2 ถึง 3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่ 27 ฮอด 29 ธันวาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนเทิงและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลงละเบ้อพี่น้องครับ ลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้ประเทศไทยตอนเทิงมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่ลมตะเวนตกในระดับบนปกคลุมภาคเหนือ เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนเล็กน้อยบางหม่อง ส่วนอีสานบ้านเฮาในช่วงนี้ครับ อากาศเย็นถึงหนาวครับ ตอนเช้าอุณหภูมิสิลดลง 1 ถึง 3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15 ฮอด 18 องศาเซลเซียส สูงสุด 29 ฮอด 31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8 ถึง 14 องศาเซลเซียสละเบ้อพี่น้องครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนเทิง ภาคเหนือ ภาคอีสานดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระวังภัยที่เกิดจากลมแฮงและอากาศแห้ง อาจสิเกิดอัคคีภัยได้ละเบ้อพี่น้องครับ มื้ออื่นครับ นักรบสีน้ำเงินสิมาอาโลโปเป่าบอกข่าวพยากรณ์อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีครับ